สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับขนมนี้ค่ะ ทานด้านขนมนะคะ
ขนมนะคะ ขนมซ้ำล่ะ
ซัมรู <laughs> ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะคะ ขนมประจำชาติของสวีเดนเด้ นะคะ ถ้ามาสวีเดนเพื่อนๆต้องกินกันเลยนะคะ ต้องลองกินนะคะ จิบกับกาแฟนะคะ อร่อยมากเพื่อนๆ ขนมนี้นะคะ มันจะมีสอดไส้หลายอย่างหลายแบบด้วยนะคะ เพื่อนสามารถดูแต่ถ้าเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่าขนมเนี่ยแหละค่ะซัมลู่นะคะ <laughs> ชื่อตลกเนาะ เดี๋ยวอันจะกินไปด้วยนะจ๊ะ จิบกับกาแฟไปด้วยนะจ๊ะ ว้าว หนาวหนาวหนาว อืม หนาวมาก เย็นมาก อร่อยมาก perfect อืม อร่อยดีนะเพื่อนๆ Good morning Good morning อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ปล่อยให้เครื่องทำงานไปเนาะ เราก็จิบ แล้วก็นั่งชมวิวไป จ้าเพื่อนๆ นี่นะคะอ่านว่าเซม ลูนะคะ เพราะว่ามันมีสองอันนะคะ ชื่อขนมก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้ามันมีอันเดียวมันก็จะเป็นเซมล่านะคะ <laughs> เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ขนมนี้นะคะ ได้ยินจากผัวมาบอกว่าเป็นขนมที่มีแต่ที่สวีเดนจริงหรือเปล่านะคะ นี่ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็เพื่อนๆลองไปหาชิมกันดูนะคะ อันนี้ไส้ อ่อนแหวะไว้แล้วนะคะ มันมีไส้ข้างในด้วย อร่อยมากเลยเพื่อนๆนะคะ แต่มันมีหลายไส้หลายแบบด้วยนะ บางทีก็เป็นวานิลานะคะ โอเคนะ สวัสดีค่ะที่รับชมขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เฮดา